กระเป๋าสตางค์ที่จัดเต็มเรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน ใช้ง่ายขนาดกระทัดรัด แถมที่สำคัญนะคะ ไม่ทิ้งเรื่องของความสวยด้วย มีช่องใส่นะคะถึง ยี่สิบเอ็ด ช่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ โทรศัพท์ บัตรหรือเงินนะคะ บอกเลยว่าครบจบและจัดระเบียบได้อย่างดีค่ะ ไปดูฟังก์ชันการใช้งานพร้อมกันค่ะ รุ่นนี้นะคะเขามาด้วยกันถึง ยี่สิบเอ็ด ช่องการจัดเก็บเลยค่ะ ดีไซน์โลโก้ด้านหน้านะคะ คือสวยมากๆ เปิดมาปุ๊บนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ อลังการมากมีถึง สอง ช่อง ตรงข้างหน้าเนี่ยจะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้ใส่หวีพกพาใส่ของที่เราเนี่ยหยิบจับบ่อยนะคะ เป็นบัตรเล็กๆนะคะ บัตรเข้าคอนโดแบบนี้ก็ได้ แล้วช่องที่สองเนี่ยตรงนี้จะเป็นช่องซิปนะคะ ที่ปลอดภัยขึ้นมานะคะ ตรงนี้ใส่ยาก็ได้หรือว่าใส่ของอะไรจุกจิกของเราเนี่ยเต็มที่เลย ก่อนจะไปช่องหลักนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีใบเล็กปุ๊กปิ๊กตัวนี้ให้เราด้วยนะคะ ให้เราเนี่ยเก็บของจุกจิก เก็บเศษเหรียญอะไรของเราเนี่ยได้เต็มที่ถอดเข้าถอดออกได้ด้วยนะคะ และช่องหลักเขามีถึงสองช่องด้วยกันค่ะ ตรงนี้นะคะ ช่องหลักแรกเปิดมาปุ๊บค่ะ โอ้โห เรียกว่าเป็นโซน cosmetic ฝั่งนี้นะ แบบอลังการงานสร้างมากๆค่ะ มีช่องใส่ลิปสติกให้เราเนี่ยถึง สาม แท่งนะคะ จะใส่ยาดมนะคะ น้ำหอมก็ได้ สเปรย์ที่เป็น mouth spray ก็ได้ หรือว่าคนเนี่ยเราจะพกเป็นเหมือนกับแป้งไปเติมหน้า ตรงนี้คือแบบจัดเต็มครบจบแล้ว แล้วก็มีพื้นที่เหลือๆตรงนี้ด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ตรงกลางเขาจะมี portion เป็นซิปแบบนี้ให้เราเนี่ยอาจจะพกจิวเวลรี่เรียกว่าช่องนี้เนี่ยทำให้เราสามารถสวยครบจบได้เลย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะคะ ยังสามารถที่จะนี่เลยทิชชู่เปียกนะคะเหน็บเอาไว้ได้เลย เรียกว่าทุกคนก็สามารถทำให้ช่องนี้เนี่ยนะคะ เป็นช่องสำหรับการความสวยความงามของเราเนาะ และช่องที่สองค่ะ นี่เลยมาเจอช่องจัดเก็บอลังการค่ะ เป็นกระเป๋าสตางค์แบบอลังการมาก เพราะว่าช่องใส่บัตรนะคะ เขาทำมาถึง แปด ช่องค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถใส่บัตรได้มากกว่า แปด ใบบวกๆ แนวตั้งแนวนอนก็ใส่ได้ด้วยนะคะ และตรงกลางเนี่ยมีพื้นที่สำหรับที่เราจะใส่นี่เลยเป็นสมุดบัญชีธนาคารนะคะ เป็นพาสปอร์ต หรือบางคนใส่โทรศัพท์ตรงนี้ใส่ได้ เพราะว่าเขาจะมีปีกกันตกให้ เศษเหรียญถ้าไม่มีที่ใส่นะคะ บางคนอาจไม่ชอบใส่ในปุ๊กปิ๊ก ใส่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน และที่สำคัญฝั่งนี้ค่ะ เขาจะมีเป็นช่องใส่ธนบัตรนะคะเยอะมากนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะใส่แบงค์ใหญ่ แบงค์เล็กแบ่ง portion ทำให้การใช้งานของเราเนี่ยเป็นระเบียบแล้วก็เรียบร้อยมากๆ เหมาะกับใครบ้างนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่อันแรกเลยเราอาจจะเป็นสาวทันสมัยที่ต้องการความคล่องตัวในการใช้งานนะคะ สองค่ะ คนที่อยากได้กระเป๋าสตางค์ดีๆทั้งใบ แต่ว่าอยากได้ฟังก์ชันแบบจัดเต็ม เพราะรุ่นนี้นะคะ เขาทำมาไม่ได้เป็นแค่กระเป๋าสตางค์ด้วย แต่ว่าเขามีสายแบบเนี้ยให้เราด้วยนะคะ จะเป็นสาย crossbody เนาะ ทำให้เหมือนกับเราได้กระเป๋าใบหลักมาอีกใบหนึ่งด้วยค่ะ จะถือหรือจะสะพายลุคไหนเนี่ยก็รอดแน่นอน หรือบางคนเป็นนักเดินทางนะคะ แล้วเราต้องการกระเป๋าใบเดียวจบนะคะ ที่เป็นเพื่อนร่วมเดินทางไปกับเราได้ก็เหมาะมากๆ คนทำงานต้องการความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ใบเดียวจบเนี่ยบอกเลยว่าช่องจัดเก็บเขาหลากหลาย แถมเมื่อกี้ยังไม่ได้ให้ดูช่องข้างหลังนะคะ เขายังมีช่องข้างหลังตรงนี้อีกที่เราสามารถที่จะใส่โทรศัพท์มือถือเครื่องใหญ่ๆแบบนี้นะ เข้าไปได้เลยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เขาทำด้วยกันนะคะ มีถึง ห้า สี เดี๋ยวไปดูสีพร้อมกันค่ะ สีแรกนะคะที่ถืออยู่อันนี้เลยเรียกว่าชมพู rosewood หวานสวยอ่อนโยนสุดๆเลยค่ะ สีที่ สอง ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า Arctic Ocean นะคะ เป็นน้ำเงินที่ดูสุภาพดู formal มากๆ ดูดีสุดๆค่ะ ถัดมาจะเป็น Classic Black นะคะ สีนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ ที่ใส่ได้ทุกโอกาส match ได้ทุกการแต่งตัวแล้วก็เปื้อนยากด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ ถัดมานะคะ เรายังมีสีนี้ด้วยกับ Light Gray ค่ะ จะเป็นสีเทาๆนะคะ แต่อมม่วงใส่แล้วดูแบบดูดีสุดๆเลยค่ะ และยังมีอีกสีหนึ่งนะคะ น้ำตาลมาแรงที่สุดดังนั้นรุ่นนี้เขาก็เลยมี Toffee Brown ด้วย